Dur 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 dur. Tanıyor musun?
สวัสดีค่ะ
Tanıyorum.
กำลังดูละครเลยอะ จะบอกว่าละครเรื่องเนี้ยมันจะสว่างมืดสว่างมืดช่างมันนะ
Şimdi gitsene.
จะบอกว่าละครเรื่องเนี้ยสนุกเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองดูกันบ้างนะ ชื่ออะไรนะ เชเลบโซซูเชเลบโซซูสนุก เดี๋ยวจะไปทำไอ้นี่ค่ะ ไปทำกระทงกัน เพิ่งรู้ว่าที่เมืองไทยเนี่ยเขาจะมีอะไรนะ มีเทศกาลลอยกระทง แล้วก็เลยเดี๋ยวจะมาทำกระทงกันค่ะ เป็นกระทงง่ายๆเนาะ เอาไม่ยาก แล้วก็เดี๋ยวจะชวนน้องเนี่ยไปลอยกระทงในกะละมัง เป็นครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกของน้อง ไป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 เดี๋ยวไปทำกัน แต่ว่าก่อนอื่นนะขอดูละครเรื่องนี้ก่อนนะ บอกว่าพระเอกเนี่ยเลิศมาก แล้วก็นางเอกสวย นางเอกเป็นแบบอาหรับ อาหรับผสมตุรกีน่าจะใช่ แล้วก็พระเอกเนี่ยก็ดู น่ารักน่ารัก อย่านี่เลย ไปทำกัน ก่อนอื่นนะคะ วันนี้กระทงของเราจะมีสีจากธรรมชาตินะคะ บอกเลยว่ามีนาไม่ได้ไปซื้อสีผสมอาหารมา ก็คือถ้าสีเขียวเนี่ยค่ะ ก็จะใช้ใบผักขม ผักขมไทยได้ ผักขมฝรั่งได้ เอามานิดเดียวก็พอค่ะเนี่ยเอามาต้นเดียว ถ้าใครไม่มีผักขมนะ ใช้ใบคะน้า ใบคะน้าค่ะ เอาแต่ใบนะ แล้วก็เอาหรือว่าผักขมก็ได้เนี่ยนะคะ สีเขียวนะ เสร็จแล้วจะเป็นสีนี่ค่ะ บีทรูท บีทรูททุกๆคนก็จะรู้นะคะ จะเป็นสีออกแดงๆเนาะ บีทรูท ถ้าจะเป็นสีแดงนะ คือถ้าใครไม่มีสีผสมอาหารนะคะ แล้วก็สีส้ม สีส้มจะใช้เป็นแครอทค่ะ เป็นแครอทสีส้มนะ สีเหลืองนะคะ สีเหลืองจะใช้ฟักทองนะคะ ถ้าใครมีฟักทอง เผอิญมีนาไม่มีฟักทองนะ ใครจะใช้เป็นดอกอัญชันก็ได้ บอกเลยว่าเอาทั้งหมดเนี่ยค่ะไปต้ม ต้มแยกนะ ก็คือตัวเนี้ยเอาไปต้มแค่พอสุก แล้วก็ บีทรูทเอาไปต้มแค่พอสุกนะคะ เอาไปสุกๆนิ่มๆ ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ ตัวแครอทนะ วันนี้มีนาทำ3สี แต่ถ้าใครอยากได้สีเหลือง สีธรรมชาติ อาจจะใส่ไอ้นี่ก็ได้ค่ะ ขมิ้นผงได้นะคะ หรือว่าใส่เป็นฟักทองก็ได้ อย่าลืมนะสีเขียว ใบคะน้าได้เหมือนกัน ไปค่ะ เดี๋ยวเอาไปต้มก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อ พอเราต้มเสร็จนะคะ เราก็จะปั่นเขาค่ะ จะเติมน้ำขนาดไหนก็ได้ให้เขาปั่นได้ เท่านั้นเองไม่เป็นไรค่ะ เพราะเราจะใช้แต่ตัวนี้อย่างเดียว เราจะไม่ใช้น้ำเท่าไหร่ เราจะเติมน้ำไปนิดเดียว เหมือนผักขมเนี่ยค่ะ ผักขมเนี่ยพี่ต้มแค่พอเขาสุกเห็นไหมคะ พอสลด แล้วก็เติมน้ำลงไปหน่อยนึง ขนาดไหนก็ได้แต่อย่าเติมเยอะ คือเติมแค่ เราจะปั่นเขาไงให้เขาปั่นได้ เนี่ยค่ะผักขมที่จะใส่น้ำไปเยอะหน่อยแต่ว่าจริงๆใครจะใส่น้ำน้อยกว่านี้ก็ได้ตัวบีทรูทก็เหมือนกันค่ะตัวบีทรูทคือต้มนะคะต้องต้มสีเขาจะได้คงที่ถ้าไม่ต้มเนี่ยสีเขาก็จะเปลี่ยนเขาก็จะเปลี่ยนเวลาเขาโดนความร้อนเนาะเขาจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองค่ะเราต้องต้มแล้วก็ใส่น้ำขนาดไหนก็ได้แครอทเหมือนกันค่ะแครอทต้มแล้วนะคะขนาดไหนก็ได้ค่ะคือแล้วแต่แต่วันนี้จะทำนิดเดียว ออกมานี่ผักโขม บอกเลยว่าผักโขมเนี่ยคนตุรกีเอามาทำเค้กด้วยนะ ทำเค้กแล้วก็ไม่ออกกลิ่นผักโขมด้วย คือจะออกเป็นสีเขียวสวยเลยแหละแต่ไม่ออกเป็นกลิ่นผักโขม เราก็จะทำกันง่ายๆเลยนะคะ คือพี่อาจจะทำแค่กระทงเดียวอะนะคะกระทงเดียวก็คือกระทงหรือ2กระทงเนี่ยก่อนอื่นจะเอาสีไหนก่อนล่ะเอาสีส้มก็ได้ค่ะสีส้มเนี่ยเป็นแครอท เป็นแครอทเราจะใช้เท่าไหร่ก็ได้ค่ะจริงๆแล้วไม่ต้องตวงก็ได้แครอทเนี่ยคือมันผสมน้ำเรียบร้อยแล้วนะคือผสมน้ำปั่นเรียบร้อยแครอทต้มสุกธรรมดา เนี่ยค่ะ แค่นี้พอ แต่มันเยอะ1ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเราจะใส่ผงฟูค่ะวันนี้ ขี้เกียจรอนะคะขี้เกียจรอไม่ใส่ยีสต์ ใส่ลงไป1ช้อนชาค่ะไม่มีปัญหาใส่ไปเถอะเนี่ยเห็นไหมฟูแล้ว จริงๆถ้าอยากให้ขนมปังนุ่มนะคะเราควรจะใส่โยเกิร์ตลงไปแต่ว่าถ้าใครอยากจะลดต้นทุนไม่ใส่โยเกิร์ตลงไปก็ได้ใส่ลงไปช้อน โต๊ะนึงอะค่ะโยเกิร์ต ใส่น้ำมันพืชค่ะน้ำมันพืชลงไป1ช้อนโต๊ะแบบนี้ คน อยากได้เค็มเติมเกลือ อยากได้หวานเติมน้ำตาล เติมน้ำตาลไปหน่อยนึงค่ะประมาณ 1-2 ช้อนชามีนาเติมไป2ช้อนชา เติมเกลือนิดนึงพอปลาแรมปลาแรมคือจริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องเติมเกลือหรือว่าเติมน้ำตาลก็ได้แต่ว่าถ้าใครอยากเติมก็เติมลงไปคนทุกอย่างให้เข้ากันแค่นี้เอง วันนี้นวดกับอันนี้เนาะเพราะว่า จะบอกว่ามัน สีบีทรูทมันจะได้ไม่ติดอันอื่นไงถ้าใช้เป็นแบบ พลาสติกอะค่ะสีบีทรูทมันจะติด แป้งตอนนี้ครึ่งถ้วยตวงนะคะแต่ว่าไม่รู้จะถึงครึ่งถ้วยตวงหรือเปล่าค่อยๆใส่ลงไป ใส่ลงไปใส่หมดเลยแล้วกันครึ่งถ้วยตวง ครึ่งถ้วยตวงพอดีเลยค่ะเนี่ยแป้งก็จะออกมานุ่มๆหน่อยแต่ว่าเขาจะไม่ติดมือเห็นไหมคะอย่างนี้เลยนวดสักพัก นวดสักนาที2นาทีให้แป้งเขาเข้ากันคือว่าถ้าแป้งเขาแข็งไปนะคะเติม ตัวนี้ลงไปได้แต่ว่าถ้าเขาเหลวไปก็เติมแป้งไปค่ะตัวนี้จริงๆไม่ต้องตวง ใส่ผงฟูลงไปเท่านั้นเอง ใครทำเยอะกว่านี้ก็ใส่ผงฟูเพิ่ม ไม่ต้องรอแป้งเสร็จแล้วค่ะนี่ แบบนี้พักไว้นะคะ ก็คือพักไว้เดี๋ยวจะทำสีอื่นเดี๋ยวจะทำสีเขียว นี่เดี๋ยวพี่จะพักไว้แบบนี้ค่ะ หาผ้าคลุมไว้ก็ได้นะคะ หรือพลาสติกแต่ว่ามีน้ำไม่หาแล้ว สีเขียว สีเขียวเนี่ยมันไม่ได้เป็นเนื้อเนื้อมันไม่ได้เป็นเนื้อเนื้อแบบแครอทเพราะฉะนั้น จะใส่ลงไปสักขนาดไหนเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่ามันไม่ได้เป็นเนื้อเนื้อแล้วแต่เราค่ะ ใส่ไปสัก2มะ3ก็ได้เนี่ยค่ะ3ช้อนโต๊ะ ถ้าใครเป็นเนื้อเนื้อนะใส่ไป1ก็ได้ คือมันไม่ต้องตวงไง ใส่น้ำมันพืช น้ำมันพืชเนี่ยค่ะจะช่วยให้ขนมปังค่อนข้างฟูนิดนึงจะไม่แข็ง1ช้อนโต๊ะค่ะ เหมือนเดิม ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล เพิ่มรสชาติให้ปลา ถ้า ใส่ไป1ช้อนชาก็ได้ค่ะ ถ้าไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่ เกลือกับน้ำตาลเนี่ย นิดนึง ถามว่าคนกินได้ไหมกินได้สิคะแต่พี่ทำเอาไว้ลอยกระทงอะนะ พี่ไม่ได้ทำให้ลูกกิน เพราะฉะนั้น พี่ก็ไม่ได้ใส่อะไรที่มันเป็นไข่เป็นนม ใส่ผงฟูไป1ช้อนชานะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน นี่ สีก็สวย คนตุรกีนะ เอาผักขมมาทำเค้กนะคะ บอกเลยว่าสีสวยมาก แล้วก็กินผักขมไม่ออกด้วย แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ หรือว่าแป้งขนมปังก็ได้ ใช้อะไรก็ได้ อ่ะ ครึ่งถ้วยตวง ใส่ลงไปหมดเลย คนทุกอย่างให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ เราจะคนทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่แป้ง นวดจนเขาไม่ติดมือแบบนี้ เนี่ยแป้งเขาแห้งเกิน แห้งเกินไปละ แห้งเกินไปทำไง ใส่เพิ่ม ก็ ใส่ตัวนี้เพิ่มลงไป เพิ่มขนาดไหนก็ได้ค่ะเนี่ยค่อยๆใส่ลงไป แล้วก็นวด สีเขียวก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวทำบีทรูทสีแดงต่อเลยนะ พี่ขออนุญาตใช้อ่างผสมใบเดิมนะคะ เนี่ยค่ะสีแดงนี่มันเป็นเนื้อ มันเป็นเนื้อแบบนี้เห็นไหมคะ ก็ตักลงไปเลยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ นี่ก็ทำได้กระทงหนึ่งแล้วนะเนี่ย อ่ะ อยากได้เพิ่ม ก็เป็น1ช้อนโต๊ะหน่อยๆ คือแล้วแต่ไง ตัวนี้อย่าทิ้งนะ เอาไปผสมน้ำปั่นดื่มตอนเช้า เดี๋ยวขอเก็บไว้ในตู้เย็นก่อน วิตามินล้วนๆนะคะบีทรูทเนี่ยบอกเลย ใส่น้ำตาลลงไปหน่อย แล้วแต่ค่ะอยากใส่ขนาดไหนอยากได้หวานใส่หวานอยากได้เค็มใส่เค็ม แล้วผงฟู1ช้อนชา ใส่ไปหมดเลยเหลืออยู่หน่อยหนึ่งไม่มีปัญหา แล้วอะไรคะน้ำมันพืช อย่างที่บอกนะคะใครมีโยเกิร์ตนะใครมีโยเกิร์ตจริงๆพี่ก็มีแหละแต่ไม่ได้ใส่ใส่ไป1ช้อนโต๊ะค่ะก็จะดี มันจะทำให้ขนมปังนุ่มขึ้น นี่ใส่ไปเลย สีบีทรูทนี่ได้ใจเดี๋ยวเรามาทำขนมปังนิ่มไหมคะขนมปังนิ่ม จากบีทรูทกันไหม บีทรูทออกแล้วไงคะช่วงนี้หน้าบีทรูทพอดี เป็น3สีนะคะ แบบนี้ จะเตรียมถาดอบนะคะอันนี้ก็จะทาน้ำมันเอาไว้ก็คือจะใช้อะไรก็ได้ค่ะรองกระดาษไขหรืออะไรก็ได้ แล้วแต่ใครจะทำรูปอะไรนะ นี่พี่ก็จะเอาสีเขียวเนี่ยทำเป็นฐาน โรยแป้งนิดนึงค่ะแล้วแต่ก็คือถ้าไม่ติดนะถ้าไม่ติดโต๊ะก็ไม่ต้องโรยแต่เผอิญมันติด เนี่ยโรยไปนิดนึงแล้วก็เอาแป้งออกนี่ ทำเป็นวงขนาดไหนก็ได้นะคะตามที่เราต้องการนะคะ พี่ก็ทำเป็นวงปกติแล้วกันเนาะ วงไม่ใหญ่มาก เพราะว่า วงขนาดนี้แล้วกัน หนาๆหน่อยนึงหนาค่ะหนาประมาณครึ่งเซนเห็นไหมคะนี่ค่ะขอตัดให้กลมนิดนึงนี่ เอาจานมาคว่ำ ตัดให้เขากลมหน่อยนึงค่ะ แบบนี้ พี่ก็ไม่รู้น้องจะตื่นเต้นหรือเปล่านะ ได้แบบนี้ วางลงไปค่ะ พอเราตัดเสร็จใช่ไหมคะ12ก้อนเราจะปั้นเป็นกลมๆแบบนี้ กลมๆแล้วเราก็กดเขาแบบนี้ กดให้เขาเป็นแบนๆแล้วก็ พับครึ่งนะคะ เหมือนเดิมค่ะ พับแบบนี้ กดปลายให้เรียบร้อยแล้วก็เอาตูดเนี่ยจุ่มน้ำ แล้วก็มาแปะ คือไม่ต้องติดกันนะ เดี๋ยวอบแล้วเดี๋ยวเขาก็จะพองออกเอง เนี่ยค่ะ เราก็จะแปะลงไปแบบนี้ พี่คะทำไมไม่ทำกระทงใหญ่ๆคะ ไม่มีที่ลอยค่ะ ที่ตุรกีมันไม่มีที่ลอย อันนี้จะให้น้องลอยในกระมังน้อยที่บ้านค่ะ เนี่ยค่ะ พับอย่างนี้ พับอย่างนี้ แล้วก็จุ่มน้ำลงไป แล้วก็แปะมันลงไปเนี่ยค่ะ เพราะว่ากลัวมันไม่ติดไง เดี๋ยวจะทำอีกชั้นหนึ่งนะ แป้งมันจะแห้งนะคะ แป้งมันจะแห้ง เพราะฉะนั้น อย่าลืมเอาผ้าคลุมนะ แป้งมันจะแห้ง เหมือนเดิมค่ะ ตัดแป้งเป็นกี่ก้อน ของพี่ตัดเป็น 12 ก้อนนะ ก็คือตัดแบบนี้เลย ตัดอย่างนี้เสร็จ ตัดอย่างนี้ต่อนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ ตัดเป็น3 แต่ละอันก็ตัดเป็น3 ตัด4ก่อน แล้วก็ตัดแต่ละอันเป็น3 ทำเป็นวงกลมๆ ใครจะใส่ยีสต์นะคะ ก็ใส่ได้ ก็คือไม่ต้องใส่ผงฟูไง ใส่ยีสต์แล้วก็พักแป้งไว้ประมาณ 20 นาที มาขึ้นรูป ขึ้นรูปเสร็จอบเลยก็ได้ค่ะ หรือใครอยากจะพักแป้งไว้อีก 20 นาทีก่อน ที่จะไปอบก็ได้เหมือนกัน อบที่ไฟ 170 องศานะคะ ไฟบนล่าง จะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้ แล้วแต่เหมือนเดิมค่ะ ทำลายเดิมค่ะ นี่ แล้วก็ปิดปลายให้เรียบร้อย จุ่มน้ำนิดหนึ่ง ใส่ไประหว่างชั้นแบบนี้ค่ะ ใส่ไประหว่างชั้น อย่างนี้ นี่ ใส่ไประหว่างชั้นแบบนี้ ปิดปลายให้เรียบร้อย แล้วก็ วางไประหว่างชั้นแบบนี้ค่ะ ให้เหมือนดอกไม้เนาะ อย่างนี้ เอ๋ เหลือทำยังไงอะ ทำยังไงอะ อ้าว เนี่ยค่ะ ป้านมันกลมๆตรงไว้ตรงกลางนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะปักธูปเทียนไม่ได้ตัวนี้เราจะเอาไว้ปักเทียนไง ปักเทียนปักธูปเนาะอะ แต่พี่ไม่ต้องใช้ เพราะว่าพี่ใช้เทียนอีกแบบนึง เอาค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปอบกัน เดี๋ยวเราเอาไปอบกันนะคะ ที่ไฟ 170 องศาค่ะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม เดี๋ยวดูว่ากี่นาที พี่คะ หนูไม่มีเตาอบ หนูทำยังไงคะ เอาไปนาบกับเตาแก๊สเลยลูก เอาไปนาบกับกระทะค่ะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ ปิดฝาครอบเอาไว้ เท่านั้นเอง อบสัก 15 หรือ 20 นาทีก็พอนะคะ ตัวนี้เพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ต้องอบมาก ก็สุกแล้วค่ะ แล้วก็ก้นขนมปังก็เหลืองแล้วเนาะ ทิ้งไว้อย่างเงี้ยแหละค่ะ ให้เขาเย็น เดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้พรุ่งนี้เช้าเลย จะจมหรือไม่จมนะคะ ไม่ได้อยู่ที่สูตรขนมปังนะคะ อยู่ที่ว่าน้องทำให้มัน balance ทุกๆคนทำให้มัน balance ขนาดไหนนะคะ บอกเลย <laughs> ตามนั้น เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เขาเย็นแล้วเดี๋ยวมาดูกัน เช้ามาเรียบร้อยค่ะ ก็จะเป็นผักสลัดนะ ใส่ลงไปไม่ได้ใส่ดอกไม้ค่ะ ไหนๆปลากินได้แล้วก็กินได้ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งผักสลัดทั้งอะไร เนี่ยค่ะ ออกมาสียังคงสวยอยู่นะคะ และขนมปังเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคงรูป พี่ใช้เทียนแบบนี้ ตัวพี่นะไม่มีธูป ดูข้างหลังนะคะ ข้างหลังออกมาก็ดูดี ใครจะอบให้เขาเหลืองกว่านี้ก็ได้นะ คือเปิดแต่ไฟล่างอะนะ แล้วก็ไฟบนไม่ต้องเปิดละ อยากให้สีสันเป็นแบบนี้ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปจุดกัน ไปจุดเทียนกันเนาะ แล้วก็ ไปลองลอยกัน คนที่ตื่นเต้นเป็นพี่นะ คนที่ตื่นเต้นเป็นมีนา ไม่ใช่เป็นพี่ขอโทษนะคะ คนที่ตื่นเต้นเป็นมีนา คือแบบว่าลุ้นไงว่าเขาจะลอยไหม เดี๋ยวเราขอจุดเทียนก่อน อธิษฐานเลยค่ะ ขอลอยกระทงล่วงหน้านะคะ ที่ตุรกีบอกเลยว่าไม่ได้ลอยกระทงมา กี่ปีแล้วว่า10 ปีแล้วค่ะ บอกเลย ส่วนน้องเนี่ยไม่ต้องพูดถึงว่าจะตื่นเต้นขนาดไหน แล้วก็ที่บ้านเนี่ยค่ะ หาไอ้นี่ไม่มีค่ะ หากะละมังไม่มี ขออนุญาตลอยในถังนะ ลอยมันลอยตื่นเต้นอะตื่นเต้นกว่าตอนทำขนมปังอีก แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยได้บรรยากาศไทยๆกลับไปเมืองไทยอีกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะลอยค่ะ ผลปรากฏลอยค่ะลอยอยู่นานทีเดียวค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันลอยกระทงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ